ตอง8ไฮเกรดครับพี่
ล่างทางไหน
เนี่ยข้างล่างเนี่ย เมื่อวานอย่างมัน
เยอะไหม
ปลาตะโกกมาตัวหนึ่งโอ้โหสู้มันมากชิงหลิว โอ้ย โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย มาวันนี้จะเป็นยังไง ปลายังจะเข้าดีอยู่หรือเปล่า โอเคอุ้ยขนมปังเหลือนิดเดียวนะ ก็มีเหยื่อที่ใช้ตกเมื่อวานนะครับ ผมก็จะอ่อยไปก่อนนะ ใช้เหยื่อเก่านี่แหละอ่อยไปนะครับ ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้น้าอั้มปลาไทย Fishing Channel นะครับพานามาตกชิงหลิวหมายธรรมชาตินะครับก็ช่วงนี้เป็นต้นฤดูฝนนะครับน้ำนี่เพิ่งแดงไปประมาณสัปดาห์นึงนะครับก็เป็นฝนแรกของปีนะครับผมจริงๆผมมาตกหน้าดินแล้วก็ได้ตัวไป 2-3 ตัวนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาตกแต่เป็นตกชิงหลิวนะ เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับนี่ครับ โอเคครับก็วันนี้เป็นแม่น้ำย่างนะครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับน้ำมันไหลไปทางซ้ายนี่ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำน่านนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาเล่นระยะ36นะครับนะตอนนี้ผมเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับเป็น super high grade นะครับ ก็ช่วงแรกนี่ผมจะเล่นเป็นเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับจับจีบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปครับ ก็วิธีเกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับนี่ผมไปดูจากช่องนาวา Channel นะครับนะต้องขอบคุณช่องนาวา Channel นะครับให้ข้อมูลให้ความรู้ดีมากนะครับ ก็จะเกี่ยวชิ้นลักษณะนี้ครับ จิกตาเบ็ดเข้าไปนะครับแล้วก็บีบ ขนมปังไว้นะครับ แล้วก็ดึงสายเอ็นนะครับลงข้างล่างครับเพื่อให้มันบีบแนบกับตาเบ็ดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็หุ้มด้วยไฮเกรดครับนะ ทำเหมือนกันทั้งสองตะขอเลยนะครับ ผสมไฮเกรดนี่ไม่ต้องให้มันเหนียวมากนะครับเพื่อให้มันแตกตัวนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า วันนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ โอเคครับหมายแรกพร้อมแล้วนะครับนะ ไปครับ ผมทอยสุดไม้แล้วครับนะก็วันนี้เล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับผม อย่างนิ่งๆครับนะ ไม้แรกนะครับ มาแล้วครับ ปลาเข้าเหยื่อแล้วครับนะ แต่อาการยังไม่ขาดนะครับ จมค้างไปหนึ่ง นี่ครับนะ วิ่งเลยครับ ปลาอะไรครับเนี่ยโอ้โห อูแรงดีครับ โอ้โห น่าจะมีไซส์ครับ โอ้โห อย่านะ โอ้โหเป็นปลาตะภาคครับนะ เป็นปลาตะภาคครับโอ้โห แรงดีมากครับผม ไปเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวปล่อยมันหมดก่อนนะครับ ยังอยู่กลางน้ำอยู่เลยนะ โอ้อย่ามาฝั่งนี้ โอ้โหนี่ครับตะภาคไซส์งามครับ ตะภาคส้มครับนะ ก็ ภาษาเหนือนี่เรียกปลาปีกนี่แหละนะ อันนี้เกี่ยวปากครับ เกี่ยวปากกับกระโดงหลังครับแบบนี้ก็ไม่รอดครับ โอเคยอมแล้วครับผม นี่ครับ โอเคครับนี่ครับ นี่ครับปลาตะภาคส้มนะครับก็มันอยู่ในวงปลาตะเพียนครับนะเนี่ยไซส์ประมาณสัก 2-3 ขีดนะครับ โอเคหากระชังก่อน เดี๋ยวหลุดครับ แต้มแรกคือปลาหมานครับนะ โอเค ได้อยู่ครับ ไปครับ ตามล่าแต้มที่2ต่อไปครับนะ นู่นนะครับทอยกลางน้ำเลยนะครับ ก็อย่าลืมสาย safe นะครับนะพอดีถ้าเจอปลาตัวใหญ่เนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะครับต้องทิ้ง safe นะครับ นี่ผมเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่นะครับเบอร์ 0.5 กามาเซโก้นะครับ ก็ค่อนข้างคมนะครับผมแล้วก็บางนะครับเหมาะสำหรับตกชิงหลิวนะครับนะแต่ถ้าไปตกหน้าดินเจอไซส์ใหญ่ๆนี่ง้างหมดนะครับแต่ชิงหลิวก็คือตัวเบ็ดคันมันให้ตัวได้มันโก่งได้ครับ ก็สู้ปลาได้นะครับนะ ไหลครับอยู่ครับ ไหลจมแบบนี้ โอ้โหปลาสร้อยครับนะ ปลาสร้อยหัวแข็งหรือว่า นี่มันยังไม่รู้ตัวนะครับยังไม่สู้ครับเนี่ยเริ่มสู้แล้ว ปลากระบอกครับหรือปลาสร้อยหัวแข็งนี่แหละ อ้าว โอเคครับตัวนี้ง่ายๆไม่ใหญ่ครับ ไซส์ไม่โตครับปลาสร้อยหัวแข็ง นี่ครับ ให้ดูนะครับปลาสร้อยหัวแข็งนะครับ บ้านผมเรียกปลาบอกนี่แหละปลากระบอกสร้อยนี่แหละมาแต้มที่2ครับนะมาไวมากครับวันนี้ คือปลามันเข้าดีครับ ปลามันเข้าดีก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัวเยอะครับช่วงฤดูฝนนะครับ <coughs> ไป งามๆครับ2แต้ม ไปลุยกันต่อครับนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับนะ ตอดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ติดตาเบ็ดนะครับยังไม่ลากทุ่นนะครับ อยู่ครับแบบนี้อู้ วิ่งแรงครับ ปลาสร้อยครับ โอ้โห โอ้โหนี่ติด2ตัวอีกแล้วครับนะเบ็ด ไม่รอดครับแบบนี้ ไซส์ดีครับปลาสร้อยหัวแข็งอีกแล้วครับ เกี่ยวหางแล้วก็เกี่ยวนี่มาครับนะ หมดสิทธิ์รอดครับแบบนี้ โอเคครับโอ้ดูไซส์อ้วนๆเลยครับปลาสร้อยนะครับ มาแต้มที่3ครับ โอเคนะไปลุยต่อครับผม ได้ยินเสียงปลาขึ้นนะครับ ด้านล่างครับนะ มีไซส์อยู่นะครับ กินนะครับ ไหลลงแบบนี้โอ้โหหมอตะกับเล็กครับ ไซส์ไม่โตครับถึงว่าวัดไม่ค่อยติดนะครับ ปากมันเล็กมากครับโอเคครับหมอตะกับไซส์เล็กครับ ไปลุยต่อครับนะ ตอดครับ แต่ตอดแบบเบามากครับ ไม่กินแบบจริงจังครับนะหรือมันเริ่มอิ่มแล้วครับ ทอยไปหลายไม้แล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ หลุดครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับ <laughs> ไม่อยู่ครับ โอ้โหเสียดายครับผม ไซส์ใหญ่เลยนะครับ โอ้โหไปต่อครับนะ ใหญ่มากครับตัวเมื่อกี้นี่งัดไม่ขึ้นเลยครับวิ่งออกอย่างเดียวเลยครับเสียงเอ็นรีดน้ำนี่ดังแบบวีดเลยนะครับรีดออกยกไม่ขึ้นเลยครับวิ่งออกอย่างเดียวเลยครับ โอ้มีไซส์แน่นอนครับตัวเมื่อกี้ไซส์โลแน่นอนครับ ไปครับลุยต่อครับเสียดายครับเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับนะ ตอดนะครับโอ้ตอดละเอียดมากครับนะ ไหลลงกึกเดียวนะครับ นี่ครับโอ้ยหลุดอีกแล้วครับ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหหลุดกระจายครับนะ โอเคครับ เสียดายครับไปต่อครับผม โอ้โหวัดหลุดไป2แต้มใหญ่ๆครับนะรู้แล้วครับว่าปลาใหญ่แน่นอนครับ แต่วัดไม่อยู่ครับหลุดครับ มาแล้วครับ แบบนี้แหละครับโอ้ขาดครับ โอ้โหขาดไปเลยครับนะ โอ้โห มันไม่ใช่แล้วครับแบบนี้ นี่ครับขาดไปเลยครับ ไปเลยครับสายไปทั้งชุดทั้งทุ่นนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดินเลาะดูก่อนนะครับเผื่อทุ่นมันไปโผล่ตรงไหนนะทุ่นสีแดงครับ โอ้โห งามไส้นะครับ สุดยอดครับนะ เจอสัตว์ประหลาดครับผมสาย10 ปอนด์นี่ขาดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกสักแป๊บนะครับถ้า ไม่ได้ตัวยังไงก็คงยอมแพ้นะครับวันนี้สัตว์ใหญ่ครับเอาชุดสายหน้าผมไปหมดเลยทั้งทุ่นทั้ง ตะกัวชิงหลิววันนี้เจอของใหญ่ครับไม่ไหวครับ ต้องยอมครับตัวนี้ โอเคครับ โอเคครับนะหลังจากที่โดนสัตว์ประหลาดไปนะครับก็เงียบแล้วนะครับตอนนี้แสงใกล้หมดแล้วครับผมวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมดีกว่า นี่มีมาตกปลากดครับน้ามาตกปลากด2ท่าน แต่ว่าส่วนมากก็จะได้เป็นช้างเป็นลีโอ
หินมั่ง สองแสงโสมมั่งเลยเนาะ
โอเคครับมาดูปลารวมครับวันนี้5 แต้มนะครับวันนี้ก็ โดนสัตว์ประหลาดไปสองตัวขาดไปตัวหนึ่ง หลาก ละไปกุ้นสายพุทธมันบอปลาอย่างหุปลาเยอะ
ปลา เยอะ
เข้าไปในโคก
ต้องเซอร์นั่นมันสายทัก
เอาไปทั้งสายเอาไปทั้งทุน
แน่นอนนะต้องเซอร์สายทักคัน
โอเคครับนะเดี๋ยว EP หน้าจะไปลุยหมายไหนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมก็ EP นี้เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ